สปอยเน้นๆ ตอนจบแม่เบี้ยกับความจริงสุดช็อก หรือทุกอย่างคือกรรม ปล่อยออกมาแล้วภาพสปอยละครเรื่องแม่เบี้ย ตอนก่อนจบกับฉากปริศนาใครฆ่าโกสุม ที่งานนี้จากภาพก็ชวนให้คิดในแง่พาช็อกสุดๆ หรือว่าทฤษฎีไอแดงหรือชนะชน จะเป็นคนร้ายอีกหนึ่งคนแบบไม่ได้ตั้งใจจะเป็นจริง ส่วนเรื่องจริงจะเป็นยังไง แฟนละครเรื่องแม่เบี้ยจะโดนแกล้งอีกหรือไม่ รอลุ้นกันได้ห้ามพลาดนะจ๊ะ ในขณะที่พาร์ทรักสามเศร้าเราสามคนเองก็น่าลุ้น กับการปล่อยเบื้องหลังฉากสุดพีคตอนที่ไหมแก้ว นัดเมขลาให้มาเจอกับชนะชนที่โรงพยาบาลที่ตวง เกิดอุบัติเหตุรักษาตัวอยู่ โดยไหมแก้วเปิดโอกาสให้ชนะชนกับเมขลาเคลียร์ใจ ตัดสินใจกันว่าจะจบยังไง งานนี้ดราม่าน้ำตาแตกมาเต็มๆ เรื่องราวของแต่ละคนจะไปต่ออย่างไร ต้องติดตามชมตอนอวสานท้ายเรื่อง วันอังคารที่ 21 กันยายน 2564 นี้ เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 อย่าพลาดเชียวนะทุกคน